ค่ะ อันนี้เป็นขนมโมจิที่หมู่บ้านสปันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสอบถามดูว่ามันเป็นมาอย่างไง อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
จากข้าวเหนียวค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียวขาวค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านของคนม้งเลย แล้วก็วิธีทำก็คือเอาข้าวเหนียวมานึ่งให้สุก แล้วก็เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็ เอามาปั้นใส่ใบตอง แล้วค่อยเอามาย่างกินแบบนี้ค่ะ
อันนี้เห็นมีราดน้ำผึ้งด้วย ใส่อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มีท็อปปิ้ง มีน้ำผึ้ง น้ำอ้อย นม
อืม
แล้วก็โรยงาขาวกับงาดำค่ะ
เห็นมีสองสี อันนี้คือข้าวเหนียวดำ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียวขาว
ไหนลองชิม ลองชิมก่อน
<laughs>
อืม หอม อร่อย
ถ้าถ้าจะหากินได้ต้องมาที่ไหนครับเนี่ย
อ่ามาสปันเลยค่ะ
ต้องที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย
ตรง
อ่า
หมู่บ้านสปัน
ตรงหมู่บ้าน
ตรงปากทางเข้าน้ำตกสปัน
ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อน้องอะไรคะ
ฟิวค่ะ
น้องฟิลฝากไว้ด้วย
แล้วก็ เปิดเปิดเวลากี่โมง
ขนม
แปดโมงค่ะ
ถึง
แปดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
โอ้ครับ
แปดโมงถึงสองทุ่ม ขนมโมจิ อะไรนะ
โมจิย่าง
โมจิย่างของหมู่บ้านสปันค่ะ อร่อยมาก